รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
อัพเนี่ยเขาไปเรียนชงชามาแล้ว
มัทฉะลาเต้อัพ
เก้าเบอร์รี่โซดาผมนี่แหละนะที่ชอบเขา
คุณชอบเขาก่อน ให้มันแบบว่าผ่อนคลาย
มันไม่มีอะไรทำ
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไง
3, 2, 1.
1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
เย้ นับสิบแล้วเพราะวันนี้เรามีนัดกับนักแสดง
นับสิบจะจูบ
เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็นัดกับน้องๆที่ด้านในร้านนี้เลย ชื่อร้านว่า โอริจินอล เย้ วันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษเลยนะคะ ให้เก้ากับอัพทำนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างตามโซเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเจอน้องเนี่ยแต่งหน้าแต่งตาหน่อย เพราะว่าเนี่ยเราจะปากซีดแบบเนี้ยเราไปนับสิบจะจูบก็ไม่มีคนอยากจะจูบเรานะแม่นะ
ใครจูบกับเธอ
ก็ต้องเติมปากนิดนึงนะแม่นะ สวยปะ
สวย
อย่าบอกนะ ลูกค้าเหรอ แม่ปังไหม
ปัง
แต่พี่ฝนเธอก็น่าซีดเหมือนกันวันนี้สิ
หน้าเธอซีดเหมือนกันนะแม่นะ
มาสักหน่อยนึงเพราะว่าวันนี้ฉันใช้ผลิตภัณฑ์นี้เลย U Star Angie Idol Duo Tint Balm นะคะนางก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าเป็นลิปบาล์มที่เป็น tint คือเป็นลิปบาล์มที่มีสี มันทำให้คนปากเนี่ยปากไม่มีสีอะมีสีขึ้นมาได้ดูสิอะแล้วเจ้าจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันพูดคำว่าอะไร Duo Duo คืออะไร
สอง
สองดูโอคือคู่ไงหนึ่งกล่องเขาให้มาถึง 2 แท่งในราคา 139 บาทอะฉันทาไปแล้วสีหนึ่งฉะนั้นเธอทาสีนี้ ฉันจะบอกว่าที่เธอทาแล้วปากมันอวบอิ่มขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่ามันมี shea butter วิตามินอีน้ำมันมะพร้าว sunflower seed oil แล้วก็ avocado oil ด้วย
ปาล์มมันแบบชุ่มชื้น
ใช่ปะคือมันรวมส่วนผสมของ oil เข้ามา มันเลยทำให้แบบปากเราอวบอิ่มได้เลย เราจะบอกว่าอะไรรู้มาสองสีสามารถ mix and match กันได้ ถ้าสมมติอยาก mix and match เนี่ย ก็คือให้ทาสีหนึ่งพื้นไปก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเธอ
ตรงกลางค่ะนี่ เธอนี่อยู่เฉย
นี่อาจติดฟันไปแล้วนิดนึง
มันคือน่ารักไงติดฟันแล้วมันคือน่ารัก
เนี่ยสีคือแบบสี everyday look ได้เลย ฉะนั้นตากล้องก็ทาได้อะ และสำหรับใครที่อยากสวยแบบโซนะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะ U Star Angie Idol Duo Tint Balm นะคะ ที่ 7-Eleven ค่ะ ได้ถึง 2 อันนี้เลยในราคา 139 บาทเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ชายสองหนุ่มชื่อว่า
เก้านพเก้า
และชื่อว่าอัพภูมิพัฒน์
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
มาทำเมนูเครื่องดื่มที่นี่ชื่อว่าเมนู
มัทฉะลาเต้
และ
เบอร์รี่แอนด์มอลโซดา
ถามก่อนก้าวคุณชอบทานเครื่องดื่มอะไรสองอันมากกว่ากัน
เป็นกาแฟครับ
มันไม่มีในนี้โว้ย
เอาไม่มีเหรอถ้าไม่มีให้เลือกก็เป็นมัทฉะ
เขาให้เลือกสองอันมันจะกาแฟอะไรอ่ะก้าว
เช้าก็แบบนี้แหละ
ถ้าให้เลือกระหว่างมัทฉะลาเต้กับ เบอร์รี่มอโซดาเธอเลือกอะไร
มัทฉะครับ
ผมเลือกเป็นโซดาแล้วกันครับ
เหมือนคนแก่ในตอนเช้าเลยนะกินโซดา
ไม่ผม
อ่ะถ้างั้นเราจะให้คุณทั้งสองคนสลับกันทำให้กันและกันกิน
โอเค
คุณพี่ในฐานะที่คุณพี่เป็นเจ้าของร้านคุณพี่ต้องสอนพวกเรา
ครับ ได้
ในการทำสองเมนูนี้อ่ะเราเริ่มจากเมนูไหนดีก่อน
อันนี้ก่อนนะ
งั้นคุณก้าวเดินมานี่
อ่า
เอามา
สุดยอดซนอีกแล้ว
คุณพี่ห้ามทำเลยนะคุณพี่มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างเดียว
ก็ โอเคเริ่มแรกเราใส่ตัว mixed berry salad ก่อน
นี่ แล้วยังไงต่อ
เทเข้ามาเลย
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ใส่มะนาวฮะ ใส่น้ำแข็งเลยฮะ
เอาเสร็จแล้วเหรอ คุณพี่มันตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ เราคิดไว้ว่ามันต้องนานกว่านี้
อืม
เสร็จแล้วก้าว
ใส่โซดาเข้าไป
อ๋อใส่โซดา
อ๋อใส่โซดาเลย
เราต้องตวงโซดาไหม
ใส่ไปใส่
อุ้ย
ถือว่าได้อยู่
แต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านเจ๊งแล้วเทไป6ใบนะคะ
เราใส่ตัวบลูเบอร์รี่ครับ
วันนี้ผมว่างแล้วผมจะใส่เยอะ
เสร็จแล้วบอกนะ
ไปเรียน คุณต้องไปเรียนต่อ
อ๋อ
เราก็ต้องไปเรียนต่อ
เราก็ต้องไปเรียนต่อ
อร่อย ไม่ไปกินแล้ว
มึงก็เป็นเจ้าของร้านเก้า ตั้งชื่อเมนูเป็นของคุณเอง
ชื่อว่า ก้าวเบอร์รี่โซดา
เก่งมาก
โอเค
ตัวนี้เรียกว่า
มัทฉะลาเต้ครับ
อัพเนี่ยเขาไปเรียนชงชามาแล้ว
จริงป่ะ
ตอนเรื่องนับสิบจะจูบ
จริงป่ะ
จริงเอ้ยเอา
หรอ
spoil
เออจากยังไม่ออน
spoil
เรียนกับ YouTube
ใช่
หรอ
ใช้น้ำเท่าไหร่ครับผม
ที่นี่เราใช้นมตี จริงๆ
นิดนึงก่อน
อ่ะแล้วทำไงคะ
แต่ว่าเราก็ตีวนไปเรื่อยๆครับ
ตีตีตีดิตีตี
ตีตี
มันต้องตีให้เป็นยังไงคะคุณพี่
ให้มันละเอียดให้มันดูว่าไม่มีฟอง
บนซ้ายบ้าง คุณให้ผมดูบ้างดิผมก็อยากเห็น ผมอยู่ข้างหลังนี่ผมอยากเห็นมาก
ตอนคุณทำนะผมลุ้นตลอดเลย
โอ๊ย
ยัง ปากแก้วอยู่ฝั่งเลยโอ้ยใหญ่มากเลย
ละครนะ
อ๋อ
ละครจากที่เธอน้ำนอนลวกมือก็โอ๊ยอะไร
พวกผมไม่เคยเล่นละครเราใช้ความรู้สึกจริง
ไม่รู้หรอก ตอนจูบตอนอะไรกันก็เป็นความรู้สึกจริง ถ้าเป็นเมนูที่อัพจะทำให้เก้าเมนูนี้จะชื่อว่า
มัทฉะลาเต้อัพ
จริงๆผมจะตั้งว่าอัพซ่า
อัพซ่า คุณจะเปลี่ยนไหมคุณจะเปลี่ยนไหมชื่อเมนูอ่ะ
อัพซ่าเบอร์รี่
เขียวเก้า
อัพซ่ากับเขียวเก้าเดี๋ยวเราจะเอาสองเมนูนี้ไปนั่งแล้วก็พูดคุยกันบริเวณตรงนี้เกี่ยวกับซีรีส์ของพวกคุณอ่ะก่อนอื่นขอบคุณพี่พี่ด้วยนะคะ
โอเค
อ่ะ
ครับ
ถ้างั้นเราไปตรงนู้นกัน
โอเคครับ
ไปฮะ อ่ะหลังจากที่เราทำเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คุณก็ต้องสลับกันดื่มนะคะชื่อเมนูว่าอะไรนะ
ของผม
อัพซ่า เฮ้ยตอนเนี้ย
คุณไม่ทนุถนอมของผมเลยอ่ะ
โอ้โห
Yes ไม่เอา พูดถึงซีรีส์ของคุณก่อนตอนนี้เป็นไงบ้างฮะสำหรับนับสิบจะจูบ
เข้มข้นขึ้นมากๆคอนฟ
ค่ะ
lict ต่างๆก็จะค่อยๆเผยออกมามากขึ้น
อ่ะในซีรีส์สรุปคุณชอบเขาหรือว่าเขาชอบคุณใครชอบใครก่อน ให้มันแบบว่าผ่อนคลาย
มันไม่มีอะไรทำก็จะแบบว่า
อ๋อ โอเค
ก็น่าจะเป็น
พูดไป
ผมนี่แหละฮะที่ชอบเขา
คุณชอบเขาก่อนในเรื่องหรือชีวิตจริง
ในเรื่องจริงๆครับ
พอได้เล่นกับเขามันเก่งไหม
ตอนแรกก็เก่ง
เขาไม่เก่งหรอก
ตอนแรกก็เก่งตอนแรกก็เก่ง
ผมนี่แหละเก่ง
ความจริงมันก็เก่งด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ว่า อย่างที่บอกแหละว่าตอนเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ย มันสนิทกันเร็วมากมันก็เลยทำให้แบบการทำงานมันง่ายขึ้นมากๆเลย
แล้วรีบกันทำไมอะ ซึ่งคุณทั้งสองคนเนี่ยเล่นเล่นด้วยกันมาคุณเมื่อกี้คุณขายอะไรคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่จำทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจำได้หมด
ลองถามดู
คุณจำได้ไหม
จำได้
ฉากแรก
แต่เลือนลาง
ที่คุณเดินออกมา
ไม่ได้คุณก็ไปขายเขาซะโอ้โห จำไม่ได้
ฉากเก้าฉากแรกที่ก้าวเดินออกมาให้แฟนละครได้เห็นก้าวขาซ้ายหรือขาขวา
ขาซ้ายครับ
หมายเลข18นับ10เชิญเข้ามาได้เลยครับ
ถูกว่ะ
เพราะว่าผมจะเป็นคนที่เดินขาซ้ายนำตลอดเวลา
ในห้องออดิชั่นใช่ไหมฉากในห้องออดิชั่นใช่ไหม
หรอ หรอ
ใช่ขาซ้าย
ทำไมอ่ะ
ต่อให้ผมจำไม่ได้ว่าผมเดินแต่ปกติผมเคยสังเกตตัวเอง ผมจะเดินขาซ้ายนำตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ แล้วถ้าสมมติจังหวะ
คือยังไงเดินแค่ขาซ้ายเดินแค่ขาซ้าย
ไม่ใช่แล้วถ้าสมมติจังหวะสมมติจังหวะอยู่หน้าประตูแล้วอ่ะมันเป็นขาซ้ายมันเป็นจังหวะที่ขาขวาต้องเดินขาซ้ายต้องเดิน
ไม่ ผมก็จะแบบว่ามีวิธีการมันก็จะแบบเปลี่ยนตัวหรืออะไรเพราะว่า
ไปไหนอ่ะ
ต้องทำให้เห็นต้องทำให้เห็น
แล้วไปไหน อ๋อโอเคเมื่อกี้แสดงให้เราดูเนาะโอ้ตกใจเหมือนกันนึกว่าจะไปไหนทำไมคุณถูกปลูกฝังมาว่าขวาร้ายซ้ายดีเหรอ
ใช่ใช่ ไม่เกี่ยว
มันอาจจะเป็นความเคยชินของร่างกายและ
อืม
muscle memory ก็เป็นได้
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไง ไม่รู้ฉันรู้ว่าเธอเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มันต้องเดินขาซ้ายตลอดเวลา
คือผมพูดว่าเดินขาซ้ายตลอดเวลามันเหมือน
ภาพมาแล้วภาพขยิงมา
ถ่ายหนังเดียวอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆ
ภาพขยิงมา แล้วคุณล่ะคุณจำได้ไหม ประโยคแรกที่คุณพูดในซีรีส์คุณพูดว่าอะไร
ขนมอะไรสักอย่างทันใดนั้นเองแล้วก็เขาผลักผมเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
อ่าเฮ้ยถูกเก่งว่ะ
ห้องนอน แล้วก็ล็อกห้องน้ำ
ไอห้องนอนของเรา
แล้วเอาส่วนน่ารักของผมออกมา
ฉันชอบคำว่าส่วนน่ารัก
แล้วรูดรั้ง จนทำให้ผมยืนแทบไม่อยู่
เอ้ยเก่งอ่ะ
เราก็เลยกดตบทั้งหมด
ใช่นี่มัน sexual harassment award
ฉะนั้นถ้าคุณเก่งขนาดนี้วันนี้เราจะมีเกมมาให้คุณทั้งสองคนเล่น
โอเค
คุณพร้อมไหมคะ
คุณไม่กินหน่อยเหรอ
เอากินได้หรอ
ผมกินไปครึ่งถ้วยแล้วเนี่ย
เก้าเก้า
ไม่รู้อ่ะ
มัวแต่ขยับอยู่นั่นนะ
มือเหนียวแล้วนะไอ้นี่มันติดออกมาแล้ว
บีบจน ขนมปังเขาดำหมดแล้วอ่ะคุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าใครตอบผิดคุณคว้าขึ้นมาแล้วตีฉากแรก เป็นฉากในห้องออดิชั่นที่นับสิบเข้ามา casting ทุกคนน่าจะจำได้คำถามคือนับสิบเอามือข้างไหนคว้าแขนข้างไหนของจีน ก่อนจีนจะเดินออกไป
ผมใช้ข้างขวา
คุณใช้ข้างขวาจับมือข้างไหนเขา คุณใช้ข้างขวาจับมือ
ที่จับหัวเมื่อกี้ข้างขวานะ
เอาเหรอ ข้างขวาข้างขวาโอเค
เอาใหม่เอาใหม่คุณใช้มือ ข้างขวา จับมือข้างขวาอัพ ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะอัพคุณคิดว่าเขาใช้มือข้างไหนจับมือข้างไหน
กำลังนึกอยู่นะ
เดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่เดียว
มือข้างซ้ายกล้าจับมือข้างขวา
คุณหยิบคุณเตรียมอุปกรณ์อะไรนะ หนึ่งสองสามใช้มือ
มันมืดขนาดนี้มันจะเห็นยังไงอะ เอาจริงๆ
คำตอบคืออะไรพี่ฟอน
พี่ไม่เพิ่มแสงหน่อย
คำตอบคืออะไรพี่ฟอน
เพิ่ม exposure หน่อย
เอาหน้าเอาหน้า
อย่าว่าทีมงานค่ะ
อ๋อ
เอา
สรุปข้างไหน
นี่ไงคุณมานี่ไงจับแขนข้
จริงเหรอรูปที่ผ
ขวา
างขวา
มเห็นเป็นมือข้างขวาเลยนะ
สรุปคนที่ผิดคือ ฟัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ๋อไม่ชนะไงชนะ
ผ่านไปอันนี้คือจะทำให้รู้ว่าก้าวไม่ใส่ใจความร่วมมือ
ไม่คือจังหวะนั้นน่ะมันเร็วมากแล้วมันเกิดขึ้นหลายเทคมาก
แต่จริงๆเหมือน
คือมือไหนอ่ะจำไม่ได้หรอกเพราะมันมีมือ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ตามที่ blocking กันไว้อาจจะเป็นนัดกันอีกมือนึงด้วยซ้ำเพราะว่าตอน
ใช่ใน
อีกมือหนึ่ง
ดึงอ่ะ เสียงตกร่องนิดนึง มันอาจจะดึงแล้วให้เปิดตัวรับกล้องแต่บางทีอารมณ์ผมมันมาแล้วแบบผมใช้อีกมือ
ใช่เพราะว่า กระชากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะไปเกิดขึ้นบ่อยมากสำหรับผมกับ
คือ
ฉากนี้คือฉากที่จีนไปรับนับสิบที่มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไปส่งที่กองถ่ายและเอ๋ยขอติดรถมาด้วยคำถามคือขณะแวะปั๊ม
ร้อนมาก
ร้อนมากหรอ
ร้อนมาก
เขาไม่เปิดแอร์เพราะเสียงมันจะเข้าขณะแวะปั๊มจีนยื่นเงินเท่าไหร่ให้เอ๋ย
ใช่
ใครจะตอบก่อน เดี๋ยวตอบ
500 บาท
500 บาท
1,500 บาท
1,500 บาท1005หรอ ทำไมมันพิเศษ
โอ้ยอันเนี้ยแกล้งแล้ว
โอ้
อันเนี้ย
เก้ามันพิเศษได้อะ
เปล่า 1,500 บาท
1,500 บาทอ่ะคำตอบก็คือ จีนให้เงิน500 บาทก็เออ
แต่ผมจำได้ว่ามันเหมือนมันมีเยอะกว่านี้นะ
มัน
ไม่
คุณอะได้คุณได้200แต่เขาอะได้ 500
คุณได้ 200 แต่เหมือนได้ 500ไง งงเลย
เอออ่ะ โอ๊ย
นี่แน
เฮ้ยดูน่ารักอ่ะ
่
ข้อต่อไป ฉากนี้เป็นวันแรกที่จีนจะไปส่งนับสิบที่มหาวิทยาลัย นับสิบเอื้อมมือไปคว้าเข็มขัดนิรภัยคาดให้จีนคำถามคือทะเบียนรถของจีนเลขทะเบียนอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับเลขสี่เลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการคาดเข็มขัดวะ
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวไง
ฉันใบ้ให้ว่ามี4ตัว
ช่วยได้เยอะเลยครับ
แปดผมแน่ใจว่า มันเลขสามเบิ้ลเลขเบิ้ล8558
8558คุณเก้า
8565
8565คำตอบคือ เอาเลข8มาจากไหน
สี่ห้า
คือมั่นใจมากสองคนว่ามีเลข8ผิดทั้งคู่ ตีกันเอง
เอาไหมได้เอาสักทีละสักทีนะ
ฉันเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติเธอทายถูกทั้งสองคนฉันจะให้เธอตีฉัน ดีป่ะ
งั้นรอบหน้าผม
ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้คือ จีนกำลังเขียนนิยายเรื่องใหม่สายตาเหลือบไปเห็นใบสมัครของนับสิบแล้วยิ้ม
ไม่คือผมอ่านจบแล้วแต่ว่าผมรู้ว่าไม่มีใครตอบถูก
เอา เบอร์โทรศัพท์ของนับสิบคือเบอร์อะไร เอาแล้วนะ เอาเบอร์มือถือนะเบอร์มือถือนะ
ผมหยุด ไม่ใช่เครื่องนี้ว่าที่มันไม่ใช่เหมือนกัน ยอมเลยอันเนี้ย
มั่วๆมาดิมั่วๆมา
085
08ขึ้นต้นด้วย 08 086
08 086เอา8มาจากไหนกัน0 9 0 0 0 9 9 9 0 0ไม่มี8อีกแล้วมันเอา8มาจากไหนกันเลขทั้งสองคนมา ข้อต่อไป ฉากที่นับสิบขอให้จีนซ้อมบทจูบให้คำถามคือด้านหลังของทั้งคู่มีภาพอะไรแฝงอยู่ เราจะนับ10จะตอบ1 2 3 4 5รูปตึก
รูปตึกรูปตึก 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 รูปตึก
รูปตึก ถูกปะวะ
ถูก
รูปตึกตีลังกา
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ ซ้อม
เอ้ย
อนุญาตนะครับ
เอ้ย
เมื่อกี้ ตีไหล่กูแรงกว่า ที่กูใช้สิ่งที่ตีนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้อต่อไปข้อต่อไปฉากที่นับสิบอาสาจะซ้อมฉาก NC ให้
ซ้อม
ซ้อม
สิ่งตกรอบ
ตกรอบ
มือของจีนข้างไหนอยู่สูงกว่ากัน ที่ยกขึ้นมา
มันนัวมากเลย
ใช่ มือของคุณข้างไหนอยู่สูงกว่า
ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างหัว
ผมเชื่อคุณ คุณเป็นคนจำแม่นขออธิบายก่อน
เออ
ผมเป็นคนที่เล่นอ่ะ
เออ
ไม่เหมือนกันสักรอบถามอัพดู
คำตอบคือ ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างถูกต้องค่ะ เก่งมาก
เอาไง
เก่งมากเก่งมาก
อืม
เออ ฉันชอบการสาธิตนี้
ไม่ดีเลย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
อ่ะฉากต่อไป
โอเค
ฉากที่จีนเมาหลังจากไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆจีนบอกให้นับ10ก่อน จีนหันหน้าให้นับ10หรือหันหลังให้นับ10ตอนที่พูดว่ากอดกอดกูที
หันหลังแล้วก็พลิกมาหันหน้า
อันหลัง
หันหลังแล้วก็พลิกมาหันหน้า
หันหลังแล้วก็พลิกมาหันหน้า
อันหลัง
ไม่ทำไมถูกอ่ะเก่งว่ะ
เพราะว่า เวิร์กช็อปซีนนี้ โอ้
หรอ
โห
ฉากนี้เป็นฉากถ่ายของเรื่องปะ
ไม่ครับเพราะมันมี blocking เยอะมากการหมุนทุกรอบอ่ะคือ blocking หมดเลยนะทุกจังหวะการหมุนนะมันเป็น
อืม
blocking ก็คือเพื่อเปิดรับกล้องบางส่วน
อืม อ๋อ
แล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้สนิทกันมากคือเวิร์กช็อปครั้งแรกๆเลยแล้วเราพี่ตีเขาก็กลัวแบบว่าเราอาจจะทำให้เวลามันช้าเพราะว่าสถานที่มันใช้เวลาจำกัด
เออ อืม อืม
ยากมากเป็นสิ่งที่ยากมาก
ข้อต่อไป ตุ๊กตามังกรที่นับสิบเอาให้ในห้องของจีนสีอะไร และตุ๊กตามังกรในรถของนับสิบสีอะไร คุณต้องตอบสองสี
มันมีฟ้าชมพูกับ
ในห้องสีชมพูในรถสีครีมอ่ะ
นั่นแหละสีเหลือง
ในห้องสีชมพูในรถสีมัสตาร์ด
อ่ะ ไปเรื่อย
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง เหลืองเฉดไหน
เหลืองอ่อนๆประมาณนี้
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
อ่า
อาจจะอ่อนกว่านี้อีก
ใช่ใช่ใช่ขอบที่มันลอกๆไปแล้วอ่ะโอเค
ถูกต้อง
เฮ้ย
อ่ะเธอเหลืออีกสองข้อเอง
โอเคไหม
ข้อนี้
เดี๋ยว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 เราลืมตีเราลืมตี
อะไรอ๋อ แหมเก้า
อืม
แล้วเรา ฉากที่จีนเอามือสัมผัสแก้มนับสิบ เพื่อเช็คว่านับสิบไม่สบายจริงหรือเปล่าคำถามคือมืออีกข้างของจีนทำอะไรอยู่
ถือน้ำแดง
คือแก้วน้ำแดงอยู่
เออ
อ่ะตีเลยแล้วกัน
ตีเลยแล้วกันโอ้โหง่ายมากเพราะว่า
ไม่รู้ว่า
มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
มันมี
คือ
ถ่ายที่ชนกันไงแล้วก็น้ำแดงหก
อ่าแล้วแดงหกใส่เสื้อ
หลายรอบมากน้ำแดง
หรอ
หกไม่สวยบ้างหกไม่ตรงบ้างหกไม่โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
งงว่ะ งงว่ะเออมาข้อต่อไป
ตี
อืม
ขอโทษนะ
ฉากที่จีนแอบออกมาต้มมาม่าแล้วทำน้ำร้อนหกใส่มือนับสิบใช้มือข้างไหนทายาให้จีน มือที่ทายานะ มันจะมีมือที่จับมือหนึ่ง
ตอนแรกเอามาบีบก่อนปุ๊บบีบก่อนกำลังรีวิวแล้วกำลังบีบก่อนปุ๊บวางปุ๊บ
สมมติอย่างนี้ยาว
ไม่แต่ความจริงแล้วคุณต้องอยู่ฝั่งนี้
อ่ะสลับ
ใช่ไหมอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่า ผมต้องเปิด
อ้อมตู้เย็น
ใช่ไหม
ตู้เย็นอยู่ไหนวะไม่มีตู้เย็นอ๋อมีตู้เย็นเห็นตู้เย็นละ
สมมติเนี่ยมืออยู่ฝั่งนี้
ทำไมมัน
โอ้ยเริ่มงงแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยว ลองซ้อมให้ดู
โอเคได้มือซ้าย
นับสิบใช้มือซ้ายทายาใช้มือซ้าย แสดงว่ามือขวาจับ
ผมจำไม่ได้มือไหม
เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากถือว่าเป็นแบบนักแสดง เราเล่นตลกก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้
น่ารัก
เอาคัดยังอ่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากเชิญชวนหน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบนะครับ LovelyWriter นะครับทุกวันพุธนะฮะเวลา 4:58 น.ทางช่อง 3 กด 33 และสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ไหนครับก้าว
VTV ครับผมแล้วก็ญี่ปุ่นสามารถรับชมได้ทาง UNXTV ครับ
ครับผม
ฝากช่วยเชียร์นับสิบด้วยนะฮะว่าแผนการของเขาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนจะสำเร็จไหม
นอกเหนือจากนั้นก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆไม่ใช่แค่นักแสดงเองทีมงานด้วยทุกคนเลยนะฮะทุกคนตั้งใจมากจริงๆครับผมก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณนะคะ บางทีผมคุณก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในซีน ใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนบางทีแบบ
ไม่เปลี่ยน
มันวิ่งลงมาจังหวะ
อ๋อมันจังหวะเสยเออจังหวะ
ใช่
เสยอะไรอย่างเงี้ย
บางทีแบบกำลังลงลิฟต์มาหา
ใช่
คุณพี่ตั้มเขาแล้วก็เจอ
อ่า
หงุดหงิดขยี้ผมอะไร
ช่างตัดผม
อ่า
อย่างเงี้ย มึงเจอช่างในลิฟต์เลยเหรอ
เจอผมแวะ ผมแวะ
เขาช่วยอะเขาช่วยอยู่อะไม่ช่วยเลยอ่ะ
เราแค่ไปกันคนละเว
อ๋อ